เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Center หอ ห้า และ หก เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นางรติรสจุลชาติ รองประธานสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทย หรือ เอฟ ที เอฟ ดี นำนายอาลีเซียนี ประธานบริหารบริษัทดิจิเซนจำกัด เฝ้าถวายรางวัล Harper's Bazaar Women of the Year สองพันยี่สิบห้า สาขาไทย Heritage ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ และพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่ทรงทุ่มเทในการพัฒนาวงการแฟชั่น การอนุรักษ์ต่อยอดผ้าไทย และหัตถศิลป์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์บนเวทีนานาชาติอย่างสง่างาม จากนั้นทรงเป็นประธานกิจกรรมเสวนามินิซิมโพเซียม ถ่ายทอดองค์ความรู้การออกแบบแฟชั่นผ้าไทยสู่สากล ตามโครงการเทศกาลผ้าไหมไทยสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทยหรือ เอฟ ที เอฟ ดี ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Thai Fashion and Textiles on a Global Stage เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอไทย ผ่านมุมมองของผู้นำ ผู้สร้างสรรค์ และผู้ขับเคลื่อนสำคัญระดับประเทศและระดับสากล เพื่อร่วมกันจุดประกายแรงบันดาลใจ และผลักดันผลงานของไทยให้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ โดยมีนางสาวแพมคินโยเนส รองบรรณาธิการและผู้อำนวยการฝ่ายแฟชั่น นิตยสารโวกฟิลิปปินส์ นายอเล็กฟ็อกซ์ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์นิตยสารลอฟฟิเชียลเวียดนาม นางสาวมิลิน ยุวจรัสกุล ประธานสมาคมดีไซเนอร์ไทย และนางสาวสุพิชชาชัยยานุกูลภาพ นางแบบดาวรุ่งของประเทศไทย ร่วมเสวนาเกี่ยวกับอนาคตของธุรกิจแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่พฤติกรรมการใช้จ่ายรูปแบบใหม่ ทิศทางการตลาดของแต่ละประเทศตลอดจนวิธีเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อเสริมพลังทางความคิดสร้างสรรค์ วัฒนธรรมและเศรษฐกิจให้แข็งแรงขึ้น ในฐานะชุมชนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่วมกัน สมาคมนักออกแบบแฟชั่นไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย ให้สามารถแข่งขันได้ในระดับสากล พัฒนาทักษะและศักยภาพของนักออกแบบ และผู้ประกอบการแฟชั่นไทย และสนับสนุนการเผยแพร่ความรู้ด้านแฟชั่นสู่ชุมชน และสถาบันการศึกษา เพื่อสร้างบุคลากรใหม่ในอนาคตโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นนายกสมาคมกิตติมศักดิ์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรชุดของดีไซเนอร์แบรนด์ไทยจำนวน สามสิบเอ็ด แบรนด์ที่นำภูมิปัญญาจากผ้าไทยมาพัฒนาและถ่ายทอดพลังความคิดสร้างสรรค์ผ่าน หกสิบเจ็ด ชุด รวมทั้งทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรม ภายในงาน Silk Festival สองพันยี่สิบห้า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Bring the Village to the World จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ เพื่อจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าเครื่องแต่งกาย ของใช้ของตกแต่ง ของที่ระลึกและงานหัตถกรรม ที่ได้รับพระราชทานคำแนะนำจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปสร้างรายได้กับชุมชน ตลอดจนสร้างการรับรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ตามโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก